สวัสดีครับ ผมก็ชื่อเดียวไม่เคยห่อดอไม่เคยเหี่ยวครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของเพื่อนแข็งครับ ก็ประวัติของเขาครับ เขาก็ชื่อว่าไอซ์ครับ เนื่องจากว่าไอซ์อยู่ในห้องสองคนครับ ก็เลยก็ต้องใช้ชื่อว่าแข็งแทนแล้วกัน วันนี้ผมจะมาเล่นบทเพลงสุดพิเศษนะฮะ แบบ Happy Birthday ครับผม อ้าวเล่นผิด มาเล่นไงวะ เอาใหม่เอาใหม่